ห้ามผู้รับจำนำนี่คิดดอกเบี้ย การจำนำนั้นนะครับมีการให้กู้กัน ซึ่งการกู้นั้นต้องไม่มีการคิดดอกเบี้ย หรือว่าการกู้ยืมแบบกอรดุนฮะซันนั่นเอง การจำนำและการจำนองเนี่ยก็คือการเอาทรัพย์สินไปประกันให้กับหนี้ แล้วหากว่าไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้แล้วเนี่ยก็ให้เอาทรัพย์สินนั้นเนี่ยไปชำระหนี้แทน หรือเอาทรัพย์สินนั้นไปขายเพื่อนำเงินมาชำระหนี้นั่นเองนะไม่อนุญาตให้ทำการจำนำทรัพย์ที่ขายไม่ได้ ทรัพย์ที่ขายไม่ได้ก็คือทรัพย์สินที่ฮารอม เช่นสุราหรือสิ่งที่ผิดกับหลักการต่างๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ และนี่คือการเงินอิสลาม สาม นาที รายการที่จะย่อยเรื่องการเงินอิสลามให้เข้าใจง่ายใน สาม นาทีครับ ผมชัมซูพยายามพบกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Money Halal Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Money Halal ด้วยนะครับ วันนี้หัวข้อที่มาฝากทุกคนก็คือในเรื่องของอัลรอฮนูหรือว่าการจำนำหรือว่าการจำนองนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการจำนำก็ดี การจำนองก็ดีนะครับ ทีนี้ ผมขอมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับการจำนำหรือว่าการจำนองกันก่อนนะครับ การจำนำและการจำนองเนี่ยก็คือการเอาทรัพย์สินไปประกันให้กับหนี้นะครับ แล้วก็หากว่าไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้แล้วเนี่ยก็ให้เอาทรัพย์สินนั้นเนี่ยไปชำระหนี้แทน หรือเอาทรัพย์สินนั้นไปขายเพื่อนำเงินมาชำระหนี้นั่นเองนะครับ นี่คือความหมายของการจำนำหรือว่าจำนอง ซึ่งความต่างของการจำนำก็คือ จำนำเนี่ยจะใช้กับทรัพย์สินที่ไม่มีการเคลื่อนเคลื่อนไหว นะครับ แต่การจำนองเนี่ยใช้กับทรัพย์สินที่อยู่กับที่ เช่นที่ดินเป็นต้นนะครับ ทีนี้ มาดูหลักฐานของอัสซุนนะห์กันบ้างนะครับ ในหะดีษนะครับ ท่านนบีเนี่ยได้เคยจำนำเสื้อเกราะให้กับชาวยะฮูดี โดยที่นบีเนี่ยได้เอาข้าวบาเล่ไปให้ครอบครัวของ นบีกินนะครับ ทีนี้มาดูข้อกำหนดนะครับของ เรื่องของอัลรอฮนูหรือว่าการจำนำตามบทบัญญัติของอิสลามนะครับ เขาบอกว่าการจำนำเนี่ยสามารถเอาทรัพย์สินไปขายได้นะครับ เพื่อมาชำระหนี้นะครับ แต่ว่าจะเอาไปขายได้ก็ต่อเมื่อ ผู้จำนำเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้แล้วนะครับ ต่อมาเขาบอกอนุญาตให้นำทรัพย์สินไปจำนำเพื่อการค้ำประกันหนี้ที่อยู่ในความรับผิดชอบได้ ความหมายคือถ้าเรามีหนี้อยู่ก็สามารถเอาทรัพย์สินเนี่ยมาค้ำประกันหนี้ของเราได้นะครับ ต่อมาบอกว่าอนุญาตให้ทำสัญญาในการจำนำในการค้ำประกันหนี้ได้นะครับ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ทำการจำนำทรัพย์ที่ขายไม่ได้ ทรัพย์ที่ขายไม่ได้ก็คือทรัพย์สินที่ฮารอม เช่นสุราหรือสิ่งที่ผิดกับหลักการต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือให้อนุญาตให้จำนำหุ้นได้ หุ้นก็คือเช่นหุ้นที่เรามีใน ตลาดหลักทรัพย์ก็ดีนะครับหรือหุ้นในบริษัทใดก็ดีเนี่ยสามารถนำมาเป็นหลักนะครับในการจำนำได้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าห้ามนะครับผู้รับจำนำนี่คิดดอกเบี้ยกล่าวคือการจำนำนั้นนะครับมีการให้กู้กันซึ่งการกู้นั้นต้องไม่มีการคิดดอกเบี้ยหรือว่าการกู้ยืมแบบกอรดุนฮัสซันนั่นเองนะครับและสุดท้ายเขาบอกว่าการรับฝากทรัพย์ของผู้รับจำนำหรือว่าของสถาบันการเงินก็ดีเนี่ยนะครับอนุญาตให้คิดค่าธรรมเนียมได้นะครับโดยตั้งอยู่บนหลักการของอัลอัจรูนั่นเองหรือว่าหลักของการให้ค่าจ้างนะครับนั่นเองทีนี้นะครับเมื่อทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการจำนำจำนองนะครับว่าอิสลามเนี่ยอนุญาตนะครับให้เราทำการจำนำหรือการจำนองได้แต่การกู้ยืมกันเนี่ยไม่อนุญาตให้มีการคิดดอกเบี้ยได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือผู้รับจำนำไม่สามารถที่จะเอาผลประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นได้นะครับอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าผู้รับจำนำไม่สามารถเอาประโยชน์จากทรัพย์สินของผู้จำนำได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของการเงินอิสลาม สาม นาที อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Money Halal ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ